รถ
อ่า
รอบนั้นนะครับ ที่ว่า อะไรนะ ที่ผมฝันว่ารถยางรั่วแล้วทีนี้ ผมให้ไป76นะครับ
ครับผม
แล้วมันไปออก16
อืมโอ้อันนี้ทะเบียนรถ
ค่ะ
ครับผม
ลูกจะกลับไว้ด้วยค่ะปู่
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องนิวครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจกับน้องนิวค่ะ แต่ข้างบนทั้งล่างเนาะค่ะแม่นอีหลี
ครับ ครับ
คือว่ารถเป็นหยังก่อค่ะ เบิกทรัพย์ได้เฮ็ดคลิปอยู่เด้
รถ รถเสียครับ
รถเสีย
ครับที่ลวดมันขาดครับ
โอ้
ครับ
ก่อนมือเลขออกพอดีพอดีเลย
ครับก่อนมือเลขออกครับ
ครับ ได้ ทำลงอยู่นะฮะ
ครับครับทำ
ทะเบียนรถ7666อะไรนะใช่ไหมฮะอ
ใช่ที่ไหนล่ะ
ใช่ใช่
ืม
ยก
ใช่ครับ
ทะเบียนรถใช่ไหม
ทะเบียนรถครับ
7666
7666โอ้นี่เด้พี่น้อง
แล้วก็82ใช่ไหมครับ
ครับ
เบิกทรัพย์ทวงอยู่ว่าสิบ่ออกบ่ทะเบียนรถ76นี่สนอก
อืม
66ก็ออกไปแล้วสิบ่มา7667บ่ทวงอยู่เด้เมื่อวานนี่
มาเต็มเต็มเลย
บัดนี้822นี่ก็เข้าเนาะเข้า 82เข้าเลขบน
ครับ ครับ
76นี่มันออกตัวกลับเนาะหนังนิ้ว
ครับออกตัวครับครับผม
เป็น67นะคะ ค่ะที่ไปที่มาของ82มื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจกับน้องนิวเนาะ
ครับผมที่ว่าผีเขียนข้างกำแพงคือ822นี่ใช่ไหมครับ
ครับผีฉี่บอกครับ
ค่ะ
ผีชี้บอก
ฉี่บอกเลยครับ
โอ้ผีที่ห้องอะนะ
ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนแต่เดินเข้ามาจากหลังห้องครับ
โอ้ขนลุกเลยครับผม
ครับเดินมา
ผีสี่บอกเลข
ป
ในความฝันนะค
บอก
าด
รับ
ตัวใดเหรอค่ะ
822ครับข้างฝาผนัง
ยกอีกรอบนะคะ
โอ้
ข้างผนังครับ
โอ้แตกทั้งบนทั้งล่าง
ครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับน้องนิวนะฮะ
ครับ
บานี้76นี่คือมอเตอร์ไซค์พังนะคะพังเมื่อวานนี่ตอนสิกลับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ไปเฮ็ดคลิปสุดท้าย
<laughs> คนขึ้นรถกันอยู่นะฮะ
วัดปูเขมรเนาะ
ครับ
ก็เลยพังอยู่หันละขนขึ้นรถกันเมื่อวานนี่
ครับผม
กับ น้องนิวกลับมาเกิดเหตุการณ์หยังก็ค่ะเมื่อวานนี่
ก็ ผมก็แปลกใจครับก็ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
เข้าไปในห้องผมก็อาบน้ำกินข้าวปกติแหละครับ
ครับผม
คือว่าผมกลับมาจากทำคลิปนี่ก็คือเหนื่อยแล้วก็ล้ามากเลยครับ
อ่า
เพิ่งเอารถไปซ่อมเมื่อวาน
กลับมา ครับทั้งรถไปซ่อมเลยครับ กลับมานี่โทรศัพท์นี่มันยังไม่ทันได้เอาออกจากขากล้องครับ
เออ
เกิดเหตุการณ์ประหลาดครับ
เออ
อยู่ดีโทรศัพท์ กดเอง
เอาไปวางไว้ใจค่ะ
ก็วางไว้ในห้องเลยครับ
บ่ได้กดได้ยัง
ครับผมไม่ได้กดอะไรครับอยู่ดีมันกดเอง
บ่ได้ถ่ายคลิป
ครับไม่ได้ถ่ายครับ
ว้าย
อยู่เฉยๆก็กดเอง
ครับกดเองครับ
โอ
ถ่ายเอง
ครับ
้
โอ้อันนี้บ่ได้เว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
ครับ
มื้อเช้าฟ้าวกำรถมอเตอร์ไซค์หลายเลยบ่ลืมเว้าให้ฟัง
ครับ ครับ
อืม
กับ 822นี่คือฝันเนาะ
ครับ แล้วผมก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขานะครับ
อื
ก็
อืมค่ะโอ้คัน
ม
FC จะร่วมบุญนำก็ได้น้องนิวจะไปถวายตามวัดต่างๆบ่ค่ะ
ครับครับ
แสดงว่าเจ้าที่ในห้องเรานี่โอ้
ไป ครับของแท้ครับ
ของแท้
ให้เลขนี่แม่นนะรู้สึกว่า
ก็ 3 งวดแล้วครับที่ให้มาเขา
โอ
โอ้
้
ของแท้ครับ
อืม
ของแท้
ค่ะ
เคยเห็นไหมเคยเห็นแวบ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 บ้างไหม
เทิงบนเทิงล่างเลยเนาะ
แวบๆนี่ไม่เคยเห็นครับส่วนใหญ่จะมาในความฝันที่เขาจะมาให้เนาะ
เออเออ
ฝันจั่งใดก็ค่ะ822ทวนอีกหน่อยค่ะ
822คือ ในความฝันนะครับ คือเดินเข้ามาเลยครับประตูหลังห้องนี้ปกติผมจะไม่เคยเปิดแต่ว่าในความฝันนี้ก็คือเปิดก็เปิดประตูหลังห้องเดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาไม่พูดไม่
อืม
อืม
จากก้มหน้าครับผมก้มหน้าแล้วก็ชี้ไปหาหัวผนัง
822
ครับหน้าจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัดเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
เลขขึ้นผนังเลยบ่ค่ะ
ครับเลขขึ้นผนังเลยครับ แดงเลยครับ
822
ครับ822
สาธุคักอีหลี บาดนี้เขารถมอเตอร์ไซค์นี่67นี่คือพังอีหลีเพิ่นบอกเลขทางอ้อมบ่ฮู้จักเนาะ
ครับพังจริงครับ
พากันขนกันว่าซั่นเมื่อวาน
ครับ
คือน้องนิวก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เบิกทรัพย์ก็เฮ็ดคลิปตอนเฮายกรถขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะน้องนิวก็ลงในส่วนตัวอยู่เมื่อวานนี้ ค่ะกลับไปดูย้อนหลังได้แตกบนล่างเนาะค่ะ
อืม
FC โทรมาถามหลังไมค์ก็บอกอยู่ว่ารถเราพัง
ครับ
ครับ
ทะเบียน677โอ้766เนาะเอายกอีกรอบเลยค่ะทะเบียนรถเพิ่น
ครับ
ครับเอากลับหัว
ป๊าด ห่วยสิบ่ออกตัวกลับซะบ่งวดนี้
<laughs>
อันนี้ 766
ครับเดี๋ยวเรามาตามนะครับว่า
อืม
จะมาบอกอีกรอบไหมนะฮะ
ค่ะ
อืมโอ้แม่นครับผมแม่นกี่งวดแล้วครับติดติดมาเนี่ย
ค่ะ
ทำไมนับงวดนั่นที่ว่าเลขมันออกไปตรงวันก็3 งวดครับตั้งแต่ออกกล้องมา3
สามงวดแล้ว
งวด
โอ
แต่ทั้งหลังนั่นบ่นับเลยเห็นบ่นับบ่ได้เลยเห็นบ่
้
ครับทั้งหลังนี่นับบ่ได้ครับ
โอ
เดี๋ยวขออนุญาตถามท้ายโทรศัพท์
้
อ๋อท้าย
ทะเบียนท้าย
โทรศัพท์ที่ว่าเปิดเองใช่ไหมครับ
เออมันเปิดเอง
90ครับ
90
ครับ90
โอ้
ถ่ายมันบ่เอ้า
ถ่ายเลขหมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับที่ว่าโทรศัพท์เปิดเองนั่น90
90 ในห้องเราเลย
ต่องวดเลยเห็นบ่นี่
ครับ
ต่องวดเลย
ต่องวดเลยครับ 90 ต่องวดไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าว่าฝันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
เอ้าเดี๋ยวเด้อ เอามีปากกาบ่อยู่หั่น
อืม
มีไหม เอาอันท้ายสามตัวมันตัวใด
อ่า
3 ตัว
เพื่อ FC ไปกับเขาไร่วัน
ครับ
แรง
590
เออ
590
เอาต่องวดนะคะไปกับข้าวรายวันก่อนก็ได้
โอ้ เอาวันนี้น้องนิวต่องวดให้เลยนะครับผม
ต่องวดไปก่อนครับ
นะฮะคือเกิดเหตุการณ์คืออยู่เฉยๆกล้องก็ถ่ายเอง
ครับถ่ายเอง
ไม่ได้ไปกดอะไรใช่ไหม
ครับในห้องนี้คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆอย่างนี้เลย
ครับจะเจอเหตุการณ์แปลกๆแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่าบอกใครครับ
โอ้ โอ้ยขนลุกเลยนะครับเนาะ
คือเจ้าของห้องเขาก็ถามมีนะฝันดีไหมเขาจะถามประมาณว่าเหมือนมีอะไรในห้องสักอย่างนี่นะครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ ที่ว่าได้โชคได้ลาภจนสร้างหอพักเสร็จนี่จริงไหมครับผม
ในห้อง น่าจะใช่ครับเขาไม่น่าจะโกหกนะเจ้าของหอก็เป็นผู้ใหญ่ครับครับ
โอ้เจ้าของห้องว่าอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้มันสิมีอันหยังอยู่หลังบ้านน้องนิว
โอ้ ครับ
มันเป็นต้น ต้นจำฉาครับต้นจำฉาใหญ่แล้วก็มันจะมีแบบ เหมือนด้ายเจ็ดสีอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีรอยคนไปไหว้อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้นะครับหลังห้อง
ครับผม
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปสูงสิงหลังห้องครับ
อ๋อ
เพราะมันก็เป็นป่ารกจังหน่อย
มันน่ากลัวใช่ไหม
ครับน่ากลัวครับ
อืมเอาท้ายโทรศัพท์นี่ตัวไหนนะครับผม
590ครับ
อ่ะให้น้องนิว
ห้าเก้าศูนย์
บานนี้สิเป็นวันที่1แล้วเนาะ ต่องวดไม่รอใครปล่อยก่อนดังก่อนพี่น้อง
อ่า โอ้ต่องวดเลยนะครับผมน้องนิว
ครับ
ค่ะ นี่บอทีว่าอยู่ซื่อๆกดทายเองแบบบ่รู้โต
ครับครับ
ถ่าย9590ว้าเป็นตะขนลุกแท้ น้องนิวก็ย่างอาบน้ำกินข้าวเซยจังซี่บ่
ครับ
ทายเจ้าของเซยติ
ครับ แต่โทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เนาะมันไม่นานจะเป็นอย่างนี้เนาะโทรศัพท์
อ่าเอาใส่ไม้เราไว้เนี่ยอยู่เฉยๆก็ถ่ายเองแหละครับ
โอ้โทรศัพท์
ครับ
แล้วเรามาดูก็อุ้ยมาถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ครับถ่ายเองครับ
เจ้าที่เพิ่นก็สิว่าคือบ่เก็บโทรศัพท์ดีๆแหน่เพิ่นก็สิว่าเนาะ
โอ
แต่ว่าเจ้าที่เพิ่นให้โชคลาภดีดีเด้อันเพิ่นบอกให้ไปขออยู่แต่ว่าบ่ฮู้สิไปขอแบบใดเนาะ
้ ครับ อ่า
ครับ
น้องนิวก็เลยจุดธูปบอกเพิ่นติก่อนจะฝัน
ครับ
อืมก็รอน้องนิวนี่แหละครับเนาะผมน้องนิวนี่ฝันแม่นนะครับผม
อ้อเขารู้อยู่เด้ค่ะพี่น้องสำหรับน้องนิวแล้วก็เลขน้องสาวกทมกับเขาเลขวิ่งเนาะ ค่ะน้องสาวกทมกับเข้าเลขวิ่งไม่หลุดนะคะ น้องนิวกับเข้าความฝันนะคะ คือตอนนี้ปล่อยต่องวด590นะคะปล่อย ด่วนนะคะ คือ9009เป็นท้ายโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางจากน้องนิวฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะหมู่บ้านถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปรถเสียนี่ก็สิคือสิได้เงินกันเนาะหมู่บ้านเนาะเบิกทรัพย์ทายให้อยู่ค่ะ
ครับผม
เมื่อเช้าก็ลงไลฟ์สดอยู่
ถ่ายให้อยู่
เมื่อเช้าก็ไลฟ์สดอยู่นะฮะ
เมื่อเช้าก็ลงในไลฟ์สดอยู่ตอนเข้ามาอัน
สรุปเลข
ให้ตอนหลังๆไง
ครับครับ
ตอนหลังๆเบิกทรัพย์คือพ่อทะเบียนมอเตอร์ไซค์ว่ารถเพิ่นพังก็เลยมาให้ช่วงท้ายๆมื้อเช้านี้ช่วงไลฟ์สด
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ต่องวดไว้แล้วขอบคุณน้องนิวนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณคร
ครับ
ตามน้องนิวใหม่เนาะค่ะเนาะ
ับ ครับผมขอบคุณครับ